มาดูเน็ตกันนะคะดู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 ปลาปลาหมึกเรากำลังนั่งทำปลาหมึกอยู่ พี่พี่ดูนะนี่นี่ปลาหมึกยัดไส้จ้า
ปลาหมึกยัดยัดยัดไส้ปลาสองตัว
โอ้ฉันกล้ามากนี่ซื้อมาจากมหาชัยนะพี่นี่ห้องเย็นมหาชัย
เอ้ยปลาช่อน
อะไรปลาช่อน โอ้มีหลายปลาเลยจ้ะพี่มาดูอีกมีค่ะทุกตัว
ปลาช่อน เดี๋ยวหาก่อน
ปลาหมึกยัดไส้ครับ มาเอามามาอีกเอามาอีก เยอะมาก อย่างนี้ต้องลงสื่อ
คนจะได้ไม่ต้องไปของมัน
แล้วก็เน่าเฟซเลยอ่ะแบบตรง
ยัดให้ยังไงอื่นเขาไม่เอาเลย
ดูเดดูดูนี่นี่ปลาหมึกกินปลาเป็นตัวเลยทั้งที่ปลาปลาหมึกนิดเดียว ดูสิคะฉันปั่นอย่างนี้นี่นี่ ปลาหมึกกินเข้าไปได้อยู่ในท้องปลาหมึกเลยแล้วดูตัวปลาหมึกวางนี่วางเสมอดิเอามานี่เอามานี่เอาเอาปลามา มันอยู่อย่างนี้เลยดูมันยัดเข้าไปอย่างนี้เลยดูดิปลาหมึกมันแดกได้ยังไงถามหน่อยสิ เนี่ยปลาหมึกมันแดกได้ยังไง
ใครยัดเข้าไปที่
โอ้โหนี่มันยัดใส่มันยัดอย่างเงี้ยค่ะพี่มันยัดอย่างนี้เลยนะนี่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  แล้วฉันปั่นออกมาเออนี่ นี่เป็นอย่างนี้นี่นี่ดูตัวนี้นะยิ่งดูตัวนี้นะ ไอ้เหี้ยแม่งปีนออกมาเลยดูสิโอ้โหสองตัวท่าน ดูดิ อีสัตว์นรกทั้งทั้ง อีสัตว์นรกคนไหนดูมันทำที่เนี่ยฉันซื้อมาฉันขาดทุนขนาดไหนดูนะฉันจะผ่าท้องให้ดู เหี้ยถ้าปลาปลาเป็นปลาปลาไม่เน่าหน่อยพอว่านี่ที่ผายปลาเน่ากินไม่ได้ค่ะพี่ นี่เลยโพส แหกท้องมันดูนี่นี่นี่เนี่ยที่ฉันยัดเข้าไปเมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยมันอยู่อย่างนี้เลย โหฉลาดมากอ่ะคนขายอะแม่งดอกทองอ่ะ โหหลอกขายงี้แม่งไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่บอกตรงช่วยแชร์กันหน่อยนะคะตลาดมหาชัยกับห้องเย็นมหาชัยเลยพี่ดูนี่ดูดูดูมันเอาปลายัดไส้มีไหมมีไหมในเครื่องนั้นมีเยอะเลย
อืม จำได้ก็อีมานี่ดีกว่า
ไม่ถ่ายหน้านะคะไม่ถ่ายหน้าค่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแม็กมีเดี๋ยวไปจับอีออยตบไม่เอาอ่ะ มีไหมมีไหมมีไหม โหปลาหมึกยัดไส้เฮ้ยมาดูปลาหมึกยัดไส้เดี๋ยวแม่งมันยัดปลามันสองสามตัวไอ้เหี้ยปลามหาชัย ดูเนี่ยดูดูแล้วปลาแล้วปลาหมึกมันกินปลาได้ไงเป็นตัวสองตัว มันดูดิ ปลาหมึกกินปลา มันหลอกไงที่มันยัดไส้มาให้มันมีน้ำหนักไง เออมันขายแม่ลงเฟซเลยเนี่ย ดูนะพี่ดูมันทำนะค่อยเดี๋ยวจะแชร์ให้ดู โอเค